ความที่นายศุพัฒน์ จันทวารินทร์ฝากไว้ให้พี่น้องชาวคณะพิณทิพย์ ในการลงสมัครครั้งนี้นะครับทอยฝากบอกว่า ถึงผมจะได้หรือไม่ได้ไม่สำคัญ สำคัญที่ว่าผมอยากให้พี่น้องชาวคณะพิณทิพย์ ช่วยกันพัฒนาคณะสีของเราให้ก้าวหน้าต่อไปพร้อมๆกัน และผมขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนครับ เชิญพบกับทอยศุพัฒน์ จันทวารินทร์หมายเลขสองพิณทิพย์ สี่ทับสิบครับ
ณ เมืองพิณทิพย์ ซึ่งมีพระราชาองค์หนึ่งพร้อมลูกสาวสองคน ซึ่งเป็นผู้ปกครองเมืองนี้อยู่
ราชาเสด็จแล้ว
แต่ตอนนี้พระราชามีอายุมาก และทรงประชวรหนัก พระองค์จึงต้องการหาราชทายาทเพื่อขึ้นปกครองแทน
ทำอย่างไรดีล่ะ เราก็มีแต่ลูกสาว งั้นเจ้าส่งสารไปบอกองค์ชายเมืองใกล้เคียง ข้าจะทำการคัดเลือก แต่องค์ชายที่จะมาคัดเลือกต้องมีคุณสมบัติคือ เป็นชายไทย และต้องมีคุณธรรมแปดประการ ขยัน ประหยัด ซื่อสัตย์ มีวินัย สะอาด สุภาพ สามัคคี มีน้ำใจ เอาตามนี้น่ะ พรุ่งนี้เราและลูกจะเป็นคนคอยคัดเลือกเอง
เปิดตัวองค์ชายจากเมืองเหนือเครื่อง เปิดตัวองค์ชายจากเมืองหยีชีสารข้า
ก็เธอนั้นน่ารักเกินเกินจะทนเกินที่จะไม่สนรักใจ คนล้นทุกทีที่เธอ เธอ เธอก็ห้ามใจ ต้องโทษที่เธอน่ารักจนต้องหลงหลงรักเธอ ใจ เป็นหัวใจต้องลองไม่
เปิดตัวองค์ชายจากเมืองปอกข้อ
Look out the motherfucking East Side Boys. Okay.
ข้าว่าข้าตัดสินใจได้แล้วล่ะ ข้าจะไม่เลือกใคร เพราะไม่มีคุณสมบัติตามที่ข้าต้องการเลย
เมื่อพระราชาทั้งสามเมืองได้ยินดังนั้น จึงทะเลาะกันเพื่อชิงดีชิงเด่น
Oh, I'm a gummy bear. Yes, I'm a gummy bear. Oh, I'm a yummy, yummy, funny, lucky gummy bear. I'm a jolly bear, 'cause I'm a gummy bear. Oh, I'm a moving, moving,
โอ้ย เจ้าจะเขวี้ยงขยะใส่กันไปทำไมน่ะข้าขี้เกียจเก็บแล้วนะซิก็กินซะหน่อย เอาอะไรที่ทะเลาะกันไปปรับปรุงตัวเองดีกว่าไหมพี่เป็นสิวไหมเนี่ย Oh baby.
เสด็จพ่อเพคะ แต่เขาเป็นคนดีมากๆเลยนะคะ
พ่อก็ว่าดีนะลูก แต่เขา
แต่เขาเป็นอะไรเหรอเพคะ
แต่เขาเป็น
อ๋อ เสด็จพ่อเพคะ แต่เสด็จพ่ออย่าลืมสิคะว่า เขาก็เป็นผู้ชายเหมือนกันนะเพคะ เขาสามารถเป็นผู้นำได้ และเขาก็สามารถทำทุกอย่างได้เหมือนผู้ชายทั่วไปเลยนะเพคะ
เอาตามนั้นก็ได้ลูก
สวัสดีครับ